รู้ยังศีลห้ามีอะไรบ้าง ศีลห้าพร้อมคำแปลความหมาย ตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 แปลโดยรวมว่า ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาค พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ด้วยเหตุนี้โบราณท่านจึงกล่าวว่า หากขึ้นต้นคาถาหรือบทสวดมนต์ใดๆด้วยการตั้งนะโมสามจบ คาถานั้นจะมีความศักดิ์สิทธิ์ยิ่งนัก ด้วยเพราะเป็นคำสรรเสริญพระพุทธเจ้า คำสมาทานศีลห้า ข้อที่หนึ่ง ปาณาติปาตา เวรมณี สิกขาปะทัง สมาทิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทานสิกขาบท คือเว้นจากการฆ่าสัตว์ด้วยตนเองและใช้ผู้อื่น 2. อทินนาทานา เวรมณี สิกขาปะทัง สมาทิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทานสิกขาบทคือ เว้นจากการถือเอาสิ่งของที่คนอื่นที่เจ้าของมิได้ให้ ศีลข้อ3 กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณี สิกขาปะทัง สมาทิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทานสิกขาบทคือ เว้นจากการประพฤติผิดในกามทั้งหลาย ไม่ผิดลูกผิดเมียของคนอื่น ซื่อสัตย์ต่อคนรักของตัวเอง ศีลข้อ4 มุสาวาทา เวรมณี สิกขาปะทัง สมาทิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทานสิกขาบทคือ เว้นจากการพูดไม่จริง พูดเท็จ ศีลข้อ5 สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานา เวรมณี สิกขาปะทัง สมาทิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทานสิกขาบท คือ เว้นจากการดื่มสุราและเมรัย อันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท อานิสงส์ของการรักษาศีลห้า ทำให้มีอายุยืน ปราศจากโรคภัยเบียดเบียน ทรัพย์สมบัติที่มีอยู่ในความปกครอง จะมีความปลอดภัยจากโจรผู้ร้ายที่จ้องมาราวี เบียดเบียนทำลาย ระหว่างลูกหลานสามีและภรรยาจะอยู่รวมกันด้วยความผาสุก ไม่มีผู้คนคอยล่วงล้ำก้ำกาย ครองกันอยู่ด้วยความเป็นสุข เมื่อไม่มีการเบียดเบียนกัน ไม่อยากได้ของที่ไม่ใช่ของเรา จะบังเกิดแต่ความสงบสุข เราก็ได้รู้จักศีลห้าและคำแปลความหมายของศีลห้าว่ามีอะไรบ้างกันแล้ว เราก็ควรจะประพฤติตามโดยไม่ต้องมีข้อสงสัยกันแล้ว ก็ขออนุโมทนากับทุกท่านที่มีส่วนร่วมในคลิปที่ข้าพเจ้าได้จัดทำขึ้นในวันนี้ ขอให้ทุกท่านบังเกิดแต่ความสุขสงบร่มเย็นในครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข สาธุ